สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ หรือปีที่แล้วเนี่ย การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ได้รับมอบรถไฟมือสองของญี่ปุ่น ที่มอบให้ฟรีๆมาถึงเมืองไทย เป็นขบวนรถไฟดีเซลราง KIHA หนึ่งแปดสาม จำนวน สิบเจ็ด คันของบริษัทฮอกไกโดเรลเวย์คอมพานี ที่เขาปลดระวางการใช้งานนะ รถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม ก่อนหน้านี้ก็ทำหน้าที่ของมันเป็นอย่างดีวิ่งฝ่าลมหนาวท่ามกลางหิมะ ในฮอกไกโดมานานกว่า สี่สิบ ปี ก่อนถูกรถไฟที่ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีกว่าเข้ามาแทนที่ ในปี สองห้าห้าเก้า ทำให้ KIHA หนึ่งแปดสาม ทั้งหมดถูกจอดทิ้งไว้หลายปี ก่อนที่ส่วนหนึ่งจะตกเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยมีการจัดซื้อจัดจ้างเลือกบริษัทโดยโกรโปรเจกต์ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ขนย้ายมีค่าใช้จ่ายในการขนย้ายรวมทั้งสิ้น สี่สิบสองจุดห้า ล้านบาท ก่อนที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะตกปากรับคำของญี่ปุ่น ได้มีการส่งผู้เชี่ยวชาญเดินทางไปตรวจสอบสภาพรถไฟดังกล่าวว่าคุ้มค่า ในการนำมาวิ่งใช้งานในเมืองไทยหรือไม่ เพราะ เมื่อมาจอดในโรงซ่อมที่มักกะสันแล้วต้องมีการ ขัดสีฉวีวรรณทั้งโป๊ ลอกสีเดิมออกพ่นสีใหม่ รวมถึงการจัดการเครื่องยนต์ในบางส่วน ดังนั้นเมื่อรถไฟขบวนนี้นะครับมาถึงที่โรงซ่อมได้มีการปรับความกว้างของเพลาล้อเดิม จาก หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร ให้มีความกว้างเพียง หนึ่ง เมตร ด้วยเครื่องอัดไฮดรอลิก และมีการปรับปรุงเก้าอี้ที่นั่งห้องน้ำระบบไฟฟ้าต่างๆ นำมาวิ่งได้ในเชิงพาณิชย์ นับตั้งแต่มีข่าวว่าญี่ปุ่นจะยกรถไฟเก่าให้ฟรีๆ จนกระทั่งขนกลับมาถึงประเทศไทย ช่วงนั้นก็เกิดกระแสดราม่าอย่างหนักของคนไทย บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย บรรดานักเลงคีย์บอร์ดรุมถล่มด้วยอคติ บ้างก็พูดว่าเอาซากเหล็กมาทำไม คุ้มค่าแค่ไหน ทั้งที่หลายคนไม่รู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมีประสบการณ์ในการปรับแต่งรถไฟ ที่มีสภาพมือสองให้วิ่งทำรายได้มาแล้วหลายราย หากจะเปรียบกับการจัดซื้อใหม่จะเห็นว่าถ้ามีการปรับปรุงรถ สามารถจะประหยัดงบประมาณได้เป็นจำนวนมากนอกจากค่าขนย้าย สี่สิบสองจุดห้า ล้านบาทหรือ สองจุดห้า ล้านบาทต่อคัน ค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุและอุปกรณ์เพื่อใช้ในการดัดแปลงล้อเฉลี่ย สองแสน บาทต่อคัน ถ้าหากจัดซื้อตู้โดยสารใหม่จะมีค่าใช้จ่ายมากถึง แปดสิบ ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อคัน จึงช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการ ซื้อรถตู้โดยสารครั้งนี้นะครับมากถึง ประหยัดได้มากถึง สี่ร้อย เท่า ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนำเจ้าที่สื่อมวลชนไทยและเทศโดยเฉพาะนักข่าวญี่ปุ่น หลายสถานีร่วมทำข่าวอย่างคึกคัก รถไฟโฉมใหม่ที่ไม่เคยผ่านการใช้งาน พร้อมกับมีการประเดิมทดลองเปิดเดินรถที่สถานีมักกะสัน ฉะเชิงเทรากรุงเทพเป็นรถไฟดีเซลรางปรับอากาศ แบบมีห้องคนขับสูงจำนวนสองคัน และรถดีเซลรางปรับอากาศแบบไม่มีห้องคนขับจำนวนหนึ่งคันเป้าหมายเปิดใช้บริการ ในช่วงปลายปี สองห้าหกห้า เพื่อเสริมศักยภาพในการเดินทางและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยอธิบายว่ารถดีเซลรางปรับอากาศรุ่น KIHA หนึ่งแปดสาม จำนวน สิบเจ็ด คันประกอบด้วย รถดีเซลรางปรับอากาศแบบมีห้องคนขับสูงหรือว่า High Cab สี่สิบ ที่นั่งจำนวน แปด คัน แบบไม่มีห้องขับ หกสิบแปด ที่นั่งจำนวน แปด คัน และแบบที่มี ห้องขับต่ำหรือว่า Low Cab ห้าสิบสอง ที่นั่งจำนวน หนึ่ง คัน โดยปรับปรุงเสร็จสมบูรณ์แล้ว สาม คัน ผลการทดสอบวิ่งทุกอย่างราบรื่นไร้รอยต่อ KIHA หนึ่งแปดสาม วิ่งอย่างนิ่มนวล กลับมาเป็นม้าเหล็กหนุ่มอีกครั้งใช้ความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยจะเร่งปรับปรุงรถคันอื่นที่เหลือเพื่อเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ ในช่วงปลายปี สองห้าหกหก นับว่าเป็นการสร้างความฮือฮาให้กับนักข่าวญี่ปุ่น รวมทั้งคนไทยในประเทศญี่ปุ่นที่ติดตามข่าวนี้กันอย่างมากมายเนื่องจากว่าคนญี่ปุ่น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนิยมใช้รถไฟ เพื่อเดินทางระยะสั้นและระยะไกล บางคนก็ใช้วิ่งข้ามเมืองตั้งแต่นักเรียน นักศึกษาจนถึงคนทำงานตะลึงกับ KIHA หนึ่งแปดสาม ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเหมือนเสกให้กลับมาวิ่งได้ ดังย้อนยุคไปสู่กาลเวลาเดิม อีกทั้งการรถไฟยังคงเก็บป้ายต่างๆที่เป็นภาษาญี่ปุ่น ตั้งแต่ตัวถังด้านนอก จนถึงด้านในห้องผู้โดยสารเหมือนเดิมทุกประการพร้อมกับมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นทั้งหมดและเพิ่มคำภาษาอังกฤษกำกับไว้ด้วย ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆที่มาเที่ยวในประเทศไทย ชาวญี่ปุ่นบางคนที่เข้ามาอ่านข่าวในสื่อของญี่ปุ่นถึงกับ บอกว่า KIHA หนึ่งแปดสาม ดูไปก็คล้ายกับหุ่นยนต์การ์ตูนกันดั้มไม่มีผิด ด้วยรูปทรงตัวหน้าของรถเป็นรูป เหมือนเหมือนกับมีเหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยม รวมทั้งมีการใช้สีขาวเป็นพื้นสลับด้วยสีม่วงอ่อนๆเป็นเฉดสีดั้งเดิม นอกจากนั้นวิศวกรและทีมงานปรับแต่งโคมไฟบนหัวรถ มาติดตั้งเป็นไฟหน้ารถตำแหน่งขวาและซ้ายแทนเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพความสูงของรถไฟ รวมถึงมีการดัดแปลงบันไดเพื่อให้สามารถขึ้นลงกับชานชาลาที่ต่ำได้ ชาวญี่ปุ่นหลายคน ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งที่เห็นในข่าวนี้บอกว่าขอขอบคุณประเทศไทย ที่ดูแลมันอย่างดีไม่คิดว่าประเทศไทย จะมีช่างที่เก่งขนาดนี้ สามารถฟื้นชีวิตรถไฟที่ขึ้นสนิมจอดทิ้งไว้กลับมาแล่นได้อีกครั้ง บางคนบอกว่าเคยตีตั๋วขึ้นรถไฟขบวนKIHA หนึ่งแปดสามมาแล้วพร้อมจะกลับมานั่งในเมืองไทย เมื่อก่อนต้องวิ่งฝ่าหิมะในฮอกไกโด แต่ครั้งนี้จะมาวิ่งท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนของเมืองไทย บางคอมเมนต์ก็ระบุว่าไม่น่าเชื่อจะเห็นKIHA หนึ่งแปดสาม มาวิ่งส่งเสียงให้เห็นอีก แม้จะคนละประเทศก็ตาม ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะมีการยกให้ประเทศเมียนมาไปแล้ว แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย น่าเสียดายมาก สู้ยกให้ประเทศไทยดีกว่า รวมทั้งอีกหลายคอมเมนต์ที่ยืนยันว่าจะไปเที่ยวเมืองไทย เพราะจะให้เจ้าKIHA หนึ่งแปดสาม ช่วยพาไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ การปรับปรุงรถไฟมือสองครั้งนี้ นับเป็นก้าวย่างที่น่าประทับใจและสนใจว่าญี่ปุ่นพร้อมจะส่งมอบรถไฟเก่ามาให้ประเทศไทยอีกหรือไม่ ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมปรับแผน มีการซ่อมบำรุง ขนาดใหญ่ชุดขบวนKIHA หนึ่งแปดสาม ทั้งหมดเพื่อเสริมสมรรถนะ ให้บริการเดินรถในระยะยาวต่อไปและเตรียมเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน เพื่อกำหนดเส้นทางให้บริการโดยเริ่มให้บริการเส้นทางระยะสั้น แบบ one day trip ขบวนสำหรับเทศกาลในวันสำคัญ หรือให้บริการเช่าเหมาขบวนก่อน เพื่อตอบสนองความต้องการและเป็นประโยชน์ ต่อผู้ใช้บริการสูงสุดคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นี่คือข่าวสารนะครับของการนำรถไฟKIHA หนึ่งแปดสาม เปรียบเสมือนการชุบชีวิตให้มาโลดแล่นบนรางในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ที่สำคัญคือประหยัดงบประมาณเป็นจำนวนมาก ข่าวสารนี้หวังว่าทุกท่านจะชอบ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ